สวัสดีครับวันนี้มีคลิปมานำเสนออีกหนึ่งคลิปนะครับเป็น วิธีการเข้าปลายสาย ต้นสุดท้ายนะครับของ สายไฟฟ้าบนเสาไฟฟ้านะครับในระบบแรงต่ำนะครับ โดยมันจะมีหลายวิธีนะครับวิธีที่ผมเอามานำเสนอวันนี้จะเป็น โดยการใช้ CONNECTOR นะครับ CONNECTOR หรือ ช่างหลายๆท่านเรียกว่าแคมลูกตาลนะครับ CONNECTOR ก็จะมีหลายขนาดแตกต่างกันออกไปตามขนาดของสายนะครับ จะมีตั้งแต่25 35แล้วก็50 70 95 120อะไรประมาณนี้นะครับ ตัวที่ผมเอามานำเสนอเนี่ยก็คือ ขนาด50 70นะครับ ตามขนาดของสายนะครับ สายขนาด50 square มิลนะครับตัวนี้ตามมาตรฐานของการไฟฟ้านะครับ ในระบบแรงต่ำ ซึ่ง connector มันก็มีหลายแบบนะครับแล้วแต่เราจะเลือกใช้นะครับ เราใช้ตามขนาดของสายมันก็จะรับแรงดึงได้ดีนะครับ แต่ถ้าเราใช้ สายขนาด50แล้วเอา connector ขนาด25มาใส่อย่างเงี้ยมันก็ ใส่ได้นะครับแต่มันจะขันไม่ได้มันจะขันน็อตไม่ได้ครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใส่กันดูครับ อันเนี้ยผมจะ สาธิต เป็นแบบคร่าวๆนะครับเพราะว่าสายผมมีสั้นนะครับ ตัวเนี้ย ถ้าเราขึ้นปฏิบัติงานบนเสานะครับ สมมติว่าฝั่งนี้เป็นถนนนะครับ ฝั่งนี้เป็นถนน แล้วก็ฝั่งนี้ เป็นเมนสายมานะครับเมนสายตรงมาอย่างเงี้ย พอเราดึงสาย มาถึงนะครับเราทำการแยกสายแล้ว ให้เราทำการเอา สายนะครับสอดเข้า บริเวณคอลูกรอกครับ แล้วเราทำการพับนะครับ ให้ปลายสาย ที่เราทำการตัดแล้วนะครับให้มันอยู่ฝั่งถนนนะครับ เพื่อง่ายต่อ ในอนาคตนะครับที่จะมีการขยายเขตต่อไปอีกนะครับเพราะว่าเราจะได้เอาปลายสายฝั่งนี้พับไปต่อให้เกิดความสวยงามนะครับ โอเคเรามาดูกันนะครับ เราพับคอเข้ามาอย่างนี้แล้วครับ จากนั้นเราใช้มือนะครับ กดที่บริเวณ สายตรงนี้นะครับ กดเข้ามาแล้วก็ทำการหักนะครับ จะได้ในลักษณะแบบนี้ เนี่ยครับ จะได้ในลักษณะแบบนี้นะครับ จากนั้น ให้เราทำการปอกนะครับ ปอก จะปอกรอบตัวก็ได้นะครับ หรือว่าเราจะปอกแค่นี้ก็ได้นะครับ จากนั้นนะครับให้เราเอา connector มา ขันน็อตออกนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปเขาจะมี ด้านหน้ากับด้านหลังนะครับเป็นมุมของเขาเป็น รูปแบบของเขานะครับเราก็ใส่ตามแบบเข้าไปเลย เนี่ยครับ ปึ๊บ นั้นเราก็ขันน็อตให้แน่นนะครับ ขันไปเลยนะครับขันให้แน่นเลยนะครับ เอาแค่แน่นเนี่ยคือแน่นพอประมาณนะครับไม่จำเป็นต้องแน่นจน connector ตัวนี้ระเบิดนะครับเพราะว่า ด้านบนเขาจะบางๆเองนะครับ ไม่ต้องขันตึงจนระเบิดนะครับ โอเค แค่นี้ก็เรียบร้อยนะครับมันจะมีน็อตตัวเมียนะครับอย่าลืมใส่น็อตตัวเมียด้วยนะครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยนะครับ ก็มาดูกันนะครับ ทำไมผมถึงบอกว่าให้ปลอกนะครับให้ปอกสายออกนะครับ เพราะว่า เมื่อเราเอา connector ไปจับกับสายที่มันมีเปลือกหุ้มอย่างเงี้ยนะครับ มันจะรูดนะครับ มันจะรูดมันจะพอมันมีแรงดึงเยอะๆอย่างเงี้ยมันจะรูดนะครับ มันจะรูดแล้วมันก็จะหดเข้าไปข้างในทำให้สายมันหย่อนลงนะครับมันจะไม่สวยงามถามว่าอยู่ไหมมันก็อยู่นะครับ แต่มันจะไม่สวยงามนะครับ เมื่อเราทำการปอกนะครับสายเนี่ยมันจะไม่รูดนะครับ มันจะตึงดีแน่นดี ที่สำคัญหลายคนก็อาจจะคิดว่าเอ้ยปอกมันจะอันตรายไหมพอเวลาเราไปจับมันจะอันตรายไหมอย่างเงี้ยนะครับ เอาจริงๆก็คือ ไฟฟ้ามันก็อันตรายนะครับ พอเราทำเสร็จเราจ่ายไฟเสร็จ ไม่จำเป็นอย่าไปจับนะครับ จับที่อื่นดีกว่าถ้าเราขึ้นปฏิบัติงานบนเสานะครับ โอเคก็จะได้ประมาณนี้ครับแบบนี้คือ ถูกต้องตามหลักเลยนะครับ แน่นครับแบบนี้ไม่มีรูดครับ ใช้ได้นาน เรียบร้อยครับตัวนี้ก็คือปลายสายที่เราเผื่อไว้นะครับแล้วก็ เก็บตรงนะครับพันเทปเก็บตรงให้เรียบร้อย ตอนนี้ก็พันเทปเก็บให้สวยงาม แค่นั้นครับ